สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเจ็บๆ ที่ใครหลายคนเคยเจอ หรืออาจจะกำลังเจออยู่ นั่นก็คือ การที่จับได้ว่าคนรักของเรามีใครอีกคน แล้วเราจะต้องทำอย่างไรต่อ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ในวินาทีที่ได้รับรู้เหมือนโลกมันหยุดหมุน ในวินาทีที่เห็นข้อความแปลกๆ บนโทรศัพท์ของเขา บางประโยคที่คุณไม่ควรเห็น ชื่อที่คุณไม่เคยได้ยิน อีโมจิที่ไม่ควรอยู่ในแชทของคนรักคุณ หัวใจคุณหล่นวูบลงไปเหมือนใครดึง มือเย็นเฉียบ หายใจไม่ออก แต่ต้องแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใจมันรู้แล้วว่าอะไรบางอย่างไม่เหมือนเดิม และในวินาทีนั้น หัวใจคุณมันพังแค่ไหน เขายังรักเราอยู่ไหม หรือเรากำลังจะโดนหักหลังอีกครั้ง เชื่อใจหรือเตรียมใจ คุณเลือกฟังเสียงไหนในใจตัวเองคะ การถูกนอกใจไม่ใช่แค่การมีคนอื่นนะคะ แต่มันคือการทรยศอย่างสมบูรณ์ค่ะ เพราะอะไรหรอคะ เพราะในความสัมพันธ์เราไม่ได้ให้แค่เวลาหรือการกระทำ แต่เรายกหัวใจให้เขาไปทั้งดวง เราบอกความลับที่ไม่เคยบอกใคร เราแชร์ความฝัน ความกลัว ความเปราะบางทั้งหมด เราเชื่อใจและยอมให้เขาเห็นด้านที่ไม่มีใครเคยเห็นนอกจากเขาคนเดียว แต่สุดท้ายเขากลับเลือกทำในสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิด เขาหันหลังให้เราในตอนที่เรายังยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความไว้ใจอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ ในทางจิตวิทยาเขาเรียกสิ่งนี้ว่า emotional betrayal หรือการหักหลังทางอารมณ์ค่ะ ซึ่งเจ็บปวดยิ่งกว่าแค่การล่วงละเมิดทางกายซะอีกนะคะ เพราะมันเกิดจากคนที่เราเปิดใจให้มากที่สุด คนที่เราไว้ใจสุดหัวใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้บาดแผลนี้เจ็บลึกจนยากจะเยียวยาค่ะ ตอนที่เรารู้ความจริง สมองของเราจะตกอยู่ในภาวะ conflict หรือความขัดแย้งภายใน เพราะในขณะที่เรายังรัก ยังผูกพัน แต่เราก็ต้องยอมรับว่า เขาทำร้ายเรา หัวใจจึงช็อก สมองสับสน และร่างกายก็เหมือนจะหมดแรงค่ะ บางคนร้องไห้ทั้งคืน บางคนเบื่ออาหาร บางคนถึงขั้นมีอาการซึมเศร้าเลยนะคะ เพราะการถูกหักหลังแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่มันกระทบถึงตัวตนและคุณค่าในใจเราอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ เขานอกใจ แล้วเราควรทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าเพิ่งรีบให้อภัย และที่สำคัญ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไป แต่ขอให้คุณให้ใจของตัวเองได้หายใจก่อนค่ะ เพราะในช่วงที่หัวใจกำลังสั่นไหว ความคิด ความรู้สึกมันยังปะปนกันไปหมด คุณอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่ แค่ยังช็อก แค่ยังตั้งรับไม่ทัน และนี่แหละค่ะคือจุดที่อันตรายที่สุดในการตัดสินใจ ในจิตวิทยาเรียกว่า emotional hijacking คือช่วงที่สมองส่วนอารมณ์เข้าควบคุม ทำให้คุณตัดสินใจจากความเจ็บ ไม่ใช่ความจริง สุดท้ายคุณอาจจะกลับมาร้องไห้กับคำตอบที่ตัวเองเลือกค่ะ ดังนั้นมี สาม สิ่งสำคัญที่อยากให้คุณทำทันทีเพื่อปกป้องใจของตัวเองนะคะ หนึ่ง ยอมรับความจริง อย่าแก้ต่างให้เขาในใจ คุณอาจจะคิดว่าเขาคงพลาดไป เขาอาจจะมีเหตุผล หรือเราอาจไม่ดีพอเอง แต่ในความจริงค่ะ เขานอกใจ นั่นคือเขาเลือกที่จะไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ และไม่ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหน คุณไม่จำเป็นต้องหาข้อแก้ตัวให้เขาเลยนะคะ เพราะการที่คุณยอมรับความจริง ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าหาญในการมองความสัมพันธ์ให้ชัดเจนค่ะ สอง อย่าปิดปากตัวเองด้วยความกลัว คุณมีสิทธิ์ที่จะถาม คุณมีสิทธิ์ที่จะเจ็บ คุณมีสิทธิ์ที่จะร้องไห้ และคุณไม่จำเป็นต้องเก็บความรู้สึกไว้เงียบๆ เพียงเพราะกลัวว่าเขาจะหงุดหงิด หรือใครจะมองว่าคุณงี่เง่านะคะ ในจิตวิทยาความสัมพันธ์เขาเรียกว่า self silencing การปิดเสียงของตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์ แต่รู้ไหมคะ สิ่งนี้เองที่ทำให้คุณค่อยๆ หายไปจากความรัก ทีละนิดโดยไม่รู้ตัว คุณไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นคนพูดมาก หรือดราม่าเกินไป เพราะในความสัมพันธ์ที่ดีไม่มีใครควรถูกทำให้รู้สึกผิด เพียงเพราะเขาเสียใจค่ะ ข้อ สาม เก็บคำขอโทษไว้พิจารณา ไม่ใช่รีบให้อภัยทันที ใช่ค่ะ คำขอโทษอาจฟังดูดี แต่มันไม่ได้แปลว่าเขาสำนึกเสมอไป ในบางกรณีคนที่พูดคำขอโทษ แค่กลัวจะเสียคุณไป ไม่ได้แปลว่า เขาเข้าใจสิ่งที่เขาทำกับหัวใจคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารีบให้อภัย อย่ารีบกลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้เวลาตัวเองสังเกตการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด แล้วค่อยตัดสินใจจากความชัดเจน ไม่ใช่จากความเหงาหรือความหวังค่ะ จำไว้นะคะ คุณมีค่ามากกว่าที่จะถูกเลือกโดยไม่ต้องแย่งชิง และคุณไม่จำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ทำร้ายคุณ เพียงเพราะคุณรักเขาค่ะ ถ้าวันนี้ใจคุณยังเจ็บ ขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่า คุณไม่ต้องรีบเข้มแข็ง แค่กล้าที่จะอยู่กับความจริง คือก้าวแรกของการรักตัวเองแล้วค่ะ แล้วเราควรเลือกให้อภัย หรือจะเดินออกมา คำถามนี้ไม่มีใครตอบแทนคุณได้นะคะ เพราะไม่มีใครรู้ว่าคุณเจ็บแค่ไหน และไม่มีใครเข้าใจว่าคุณรักมากแค่ไหนเท่าตัวคุณเองค่ะ ในบางครั้งคุณอาจให้อภัยเขา ถ้าเขาเปลี่ยนจริงๆ ถ้าเขาแสดงออกด้วยการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด ถ้าเขาพร้อมจะสร้างความเชื่อใจใหม่ โดยไม่รีบร้อนจะให้คุณลืมเรื่องที่เกิดขึ้น คุณอาจเลือกอยู่ต่อ ถ้าความรักยังมีความสมดุลนะคะ ถ้าทั้งสองฝ่ายพร้อมจะสื่อสาร ฟังกันและรักษาหัวใจกันอย่างจริงจังอีกครั้ง แต่สิ่งสำคัญที่สุดค่ะ คุณต้องไม่หลอกตัวเอง ในจิตวิทยาความสัมพันธ์ มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า fear based attachment หรือการยึดติดเพราะความกลัว ไม่ใช่ความรัก หลายคนไม่เดินออก เพราะกลัวความเหงา กลัวต้องเริ่มต้นใหม่ กลัวว่าจะไม่มีใครอีกแล้ว และนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่อยากให้คุณระวังให้ดี คุณให้อภัย เพราะคุณยังรักเขาอยู่ หรือเพราะคุณกลัวที่จะไม่มีเขา เพราะถ้าหัวใจมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่เรายังฝืนอยู่ต่อ บางครั้งความสัมพันธ์ที่เคยเจ็บ อาจกลายเป็นความทรมานระยะยาว โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ คุณอาจต้องอดทนกับคนเดิม ในความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนเดิม และสุดท้าย สิ่งที่คุณพยายามรักษา อาจไม่ใช่ความรัก แต่เป็นความเคยชินที่คุณกลัวจะเสียไปค่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเลือกเดินออก ไม่เป็นไรเลยนะคะ คุณไม่ได้แพ้ คุณไม่ได้อ่อนแอ และคุณไม่ได้ใจร้าย คุณแค่เลือกไม่ทำร้ายหัวใจตัวเองซ้ำๆ คุณเลือกที่จะให้คุณค่ากับตัวเอง และแม้มันจะยากในตอนแรก แต่คุณจะเข้มแข็งขึ้นอีกนิดในทุกๆวัน และวันหนึ่งข้างหน้า คุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเอง ที่กล้าเดินออกจากสิ่งที่ไม่รักคุณพอค่ะ จำไว้นะคะ คนที่คุณควรรักษาไว้ที่สุดในชีวิต คือตัวคุณเองค่ะ บางครั้งคนที่เรารักที่สุดคือคนเดียวกันกับคนที่ทำให้เราเจ็บที่สุดค่ะ ไม่ใช่เพราะเขาร้ายที่สุดในโลก แต่เพราะเราเปิดใจให้เขาได้มากที่สุด เราฝากทุกอย่างไว้กับเขา ทั้งความไว้ใจ ความหวัง และความฝัน และเมื่อเขาทำลายสิ่งเหล่านั้นลง มันจึงเจ็บ เจ็บจนแทบอยากหยุดหายใจ ในทางจิตวิทยา มีคำว่า betrayal trauma คือความเจ็บปวดที่เกิดจากการถูกหักหลัง โดยคนที่เราผูกพันทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง มันไม่ใช่แค่ความผิดหวังธรรมดานะคะ แต่มันทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราดีพอหรือเปล่า เราไม่ควรถูกทำแบบนี้ใช่ไหม และมันกระทบไปถึงคุณค่าในใจเราโดยตรงเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ เพราะแบบนั้น การยอมปล่อยจึงไม่ได้แปลว่าเราไม่รัก แต่มันคือการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุด ที่เราทำเพื่อปกป้องหัวใจของตัวเอง และบางครั้งคำว่าพอแล้ว มันไม่ได้ถูกพูดออกมาจากความเกลียดชัง แต่มันออกมาจากหัวใจที่บอบช้ำ หัวใจที่เคยรักสุดหัวใจ แต่วันนี้เลือกจะรักตัวเองก่อนค่ะ การเดินออกมาไม่ใช่เพราะเราไม่ให้โอกาส แต่เพราะเราให้มากเกินพอแล้ว และเรารู้ว่าถ้าเราไม่หยุด เราจะเจ็บไปมากกว่านี้ อย่าลืมนะคะ คุณยังมีหัวใจที่สวยงามอยู่เสมอ แม้วันนี้จะมีรอยร้าว แม้วันนี้มันจะเหนื่อยและหมดศรัทธา แต่นั่นไม่ได้เปลี่ยนคุณค่าในตัวคุณเลยนะคะ หัวใจของคุณยังสมควรถูกรักอย่างอ่อนโยน และวันหนึ่งค่ะ ใครบางคนจะเห็นมัน และเขาจะรักมันในแบบที่คุณควรได้รับจริง ๆ โดยไม่ต้องร้องขอ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกทิ้งอีก จนกว่าจะถึงวันนั้น ขอให้คุณรักตัวเองให้มากพอ ที่จะไม่ยอมให้ใครคนไหนทำลายหัวใจนี้ซ้ำอีกนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ฟังมาจนถึงตอนจบ ไม่ว่าคุณจะกำลังเจ็บแค่ไหน หรือกำลังพยายามยืนให้ได้ ด้วยหัวใจที่แตกร้าว อย่าลืมนะคะ คุณไม่ผิดที่รักคนผิด แต่คุณจะผิดซ้ำ ถ้ายังให้เขาทำร้ายคุณได้อีก เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ควรทำให้คุณต้องรู้สึกไร้ค่า ไม่ควรทำให้คุณต้องร้องไห้คนเดียวในที่ที่เคยมีเขา และไม่ควรทำให้คุณต้องพังลง เพื่อรักษาใครอีกคนค่ะ ถึงวันนี้คุณจะยังลืมเขาไม่ได้ ยังเจ็บยังสับสน แต่มันไม่เป็นไรเลยนะคะ ทุกการก้าวออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คือก้าวเข้าใกล้ชีวิตที่คุณคู่ควร รักตัวเองก่อนเสมอนะคะ เพราะเมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหัวใจของคุณได้อีกค่ะ ถ้าคลิปนี้ปลอบใจคุณได้แม้เพียงเล็กน้อย ฝากกดติดตาม กดแชร์ และส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก เพราะบางครั้ง ใครบางคนอาจกำลังต้องการกำลังใจ เพื่อจะเดินหน้าต่อไปให้ได้ แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ